จำกันได้ครับเราเป็นคนบ้านเดียวกันยุงข้าวงานน้องลีโอไปด้วยแฟนมีตใช่ไหมฮะจำได้สิจ๊ะสวัสดีครับ ยังไม่ได้กลับเลยใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณมากครับสนับสนุนกันนะครับ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืนที่เท่าไหร่แล้ว อีก2คืนสุดท้ายใช่ไหมก็อย่าลืมมานะครับคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขจากซันแล้วก็น้องลีโอนะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกร่วมกับซันนะครับงานยิ่งใหญ่ค้าขายอาหารอร่อยแบบนี้ พี่ผู้ใหญ่ใจดีต้องขอบคุณมากครับโอโดเรมอนขอบคุณมากครับคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแล้วก็พิษณุโลกนี่เมืองน่าเที่ยวด้วยนะ ก็ไหว้พระใครมาแล้วพรุ่งนี้นอนค้างสามารถเที่ยวเมืองพิษณุโลกได้เลยนะครับผม อ่ะเพลงนี้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับใครร้องได้ช่วยสันร้องแต่หวังว่าน่าจะร้องได้ทุกคนครับเพลงนี้ค่อนข้างที่ดังใน TikTok ด้วยนะครับ อ่ะ ร้องได้ร้องดังๆครับสันและก็ยาฮะมา ยังไง